ถูกเท โดนเท ไม่ว่าจะเป็นโดนเทโดยเพื่อน หรือว่าโดนเทโดยผู้นะคะ หรือผู้ชายนั่นเองนะคะ จะพูดอย่างไรในภาษาเดนมาร์กนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลจะมาบอกกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe ให้ติวเตอร์ด้วยนะคะ ที่ช่อง YellMiachanel แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage ที่ชื่อ DanishRoom ให้ด้วยค่ะ ถ้าจะบอกว่าฉันถูกเท จะพูดอย่างไร ฉันถูกเทนะคะ Jeg blev brændt af. Jeg blev brændt af. ฉันถูกเท แล้วก็จะบอกว่าเธอเทฉัน เธอน่ะเทฉัน Du brænder mig af. Du brænder mig af. แล้วถ้าจะเล่าให้ใครสักคนฟังแล้วบอกว่า อุ้ยฉันถูกเทมานะ <laughs> ฉันถูกเขาเทมา ก็จะบอกว่า Han har brændt mig af. Han har brændt mig af นะคะคำว่า at brænde af เป็น verb udtryk หรือเป็นคำกริยาเชื่อมนะคะ ที่เป็นคำวลีนะคะ ก็จะแปลว่า ถูกเท ถูกทิ้งนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลขอตัวไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอให้ติวเตอร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ